สวัสดีครับพร้อมแล้วและมาแล้วนะฮะยินดีต้อนรับนะฮะสู่รายการยกสยามครับ โอ้ยแจ็คพอตแตกแล้วแจ็คพอตแตกโอ้โหมันจริงๆแตกมาสามครั้งแล้วนะฮะและยินดีที่จะแตกต่อไปเพราะว่าแจ็คพอตของเรานะฮะก็ถือว่าไม่ยากสิบข้อแต่ละข้อเดี๋ยวนี้รู้นะฮะว่าเล่นแล้วง่ายๆแต่ว่าถูกติดกันเนี่ยมันท้าทายเพราะฉะนั้นใครที่ได้ยกให้ไปเลย คู่ใหม่โอ้โห ขนาดดูไกลๆเนี่ยผิวหนังรอบตัวนี่เปล่งไปด้วยความรู้ทั้งนั้น อาบไปด้วยความรู้เต็มเปี่ยมเลยพร้อมอยู่แล้วคู่นี้นะฮะคุณไก่สมะและคุณตุ้ยตุยมาเลย อันนี้ไก่หรือม้าฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผสมกันครับพี่ครับสวัสดีครับ
โอ้ บรรยากาศที่เห็นเขาแตก เรียนแบบได้นะครับ
ฮะก็นึกว่าจะเลียนแบบขอตบให้ปากแตกก่อนเลยได้ไหม
เอาให้เต็มที่
ไม่ได้แบบว่า
อ๋อ
ของรางวัลแตก
ครับจะพยายามทำให้เต็มนี่ยังไม่ทันเล่นก็เออปัสสาวะจะลาดน่องอยู่แล้วครับลุ้นมากเลยครับ
เออ ทำไมครับ มาแบบนี้ทุกคู่เลยล่ะครับ
ค่ะ
อาได้รางวัลของเรานะมีเงินล้านบ้านรถ
ครับ
ค่ะ
ความยากง่ายเท่ากันแต่ว่าโชคเลือกเอาเอง True Move สาม จี Wi-Fi หนึ่ง สอง หรือ สาม เชิญเลือกเลย
ก็ขอ True Move สาม จี Wi-Fi สองก็แล้วกันนะคะ
สองนะฮะถ้าหากว่าแจ็ค
เห็นน้องๆยกคุณ
เห็นน้องๆยกเชียร์
พอตแตกสิบ
นิ้ว
สองเนาะ
ข้อนี้สิ่งที่จะได้ไปสำหรับคู่นี้คือเปิดออกมาเป็น
เป็นไงพี่ทุกหัวมา
เออเราไม่ต้องอยู่ท่ออยู่แล้วนะ
ออกจากข้อได้ยังยังไม่ หมายเลขหนึ่งไม่ได้เลือกนะฮะออกมาจะเป็นหนึ่งล้านบาท
มันร่วมยินดีแล้วมาแล้วอ๋อยังไม่ได้
ยังไม่ได้อะไร อันนี้ที่ไม่ได้เลือกด้วยหมายเลขสามที่ไม่ได้เลือกก็จะเป็น Toyota New Vios ไป Toyota New Vios นะฮะ หนึ่งจุดห้า จี Limited ท้าทุกสิ่งที่ท้าทายอย่างที่ใจอยากเป็น Toyota New Vios Make it happen ภายใต้ดีไซน์ใหม่สไตล์หรูที่ท้าทายทุกสายตา
คือเมื่อกี้เราคุยกันว่าเดี๋ยวเราจะมีการสลับกันบ้างครับพี่ตา
แล้วแต่ครับ
แต่ว่าคุณตุ๋ยเขาไม่ค่อยถนัดอยู่ข้างบนเขาอยากได้เป็นเสาอะครับมีเสาให้อยู่ไหมครับ
อ๋อ
คุณคะ
อะไรครับ
อันนี้มันจะมีข้างบนมีแต่ตะขาบงูนะฮะแล้วมีแส้ฮะ
ดิฉันไม่ได้ ไม่ได้เป็นดวงวิญญาณนะคะจะได้สิงเสา
เธออยู่ห้อง
ในห้องได้
ไหมหรือว่าจะให้เราไปอยู่
ก็คือถ้าอยู่ในห้องนี่คือเหมือนเขาคุมภาพรวม
โอ้ผู้ชายเพียบเลยอ่ะ
โอ้ผู้ชาย
บัญ อ๋อโอเคจบตรงนี้ขออยู่ข้างบนค่ะ
เอาต้องไปข้างบนนะ
ค่ะ ไปข้างบน
อ่ะคุณตุ้ยตัวนะจะไปที่ห้องเก็บตัวทั้งบนนะเชิญเลยครับ
เป็นกำลังใจ
โอ้โหให้เราเรียนเต็มที่ ไปเลยเอานะเรียบร้อยดูภาพรวมพร้อมนะฮะบนเวทีนะครับ
ครับผม
หลายหลายคู่มาก็จะไม่มั่นใจแล้วก็จะเกรงในข้อแรกผ่านมันไปให้ได้พร้อมนะครับนี่คือข้อที่
ครับ
หนึ่งครับ ดูนะครับว่าเขาจะผ่านไปได้หรือไม่โอ้โหอันนี้มันเป็นคำถามเหมือนประหนึ่งถามคุณไก่สมพลนี่เลย
เหรอครับ
คุณรู้จักไก่ไหมครับ
รู้จักครับ
ไก่ร้องไง เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้โหโอ้นะฮะ
อันนี้ไก่กับหมาเป็นเพื่อนกันละ
คือไก่กับหมาตีกันครับฮะ
อ่าไก่ก็จะเอ๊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 ะ
อันนี้ไก่แก่ครับ
เออยังไงยังไงยังไง
แล้วไก่หนุ่มก็ อ่าแล้วไก่เด็กๆก็เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อ๋อ <laughs> รู้เรื่องไก่เป็นอย่างดีรู้เรื่องสำเนียงว่าวัยไหนไปไหนรู้เป็นอย่างดี
โอ้ แน่นหน่อย ฮะ ฟังรู้หมดครับ
เอาตรงนี้แหละจะผ่านเรื่องไก่ไปหรือไม่ ถามเลยตะกี้ร้องว่าเอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหาไก่เหลือให้ยายหน่อย
<laughs> ที่ไก่ร้องเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมันหมายความว่าไงครับ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ชื่อไก่ต้องรู้เรื่องไก่นะ
ไอเนี่ยร้องทำไมกอไก่ครับ เช้าแล้ว
อืม
ขอไข่ครับฉันอยู่ที่นี่
อืม
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมันแปลว่าอะไรแปลว่าเช้าแล้วหรือว่าฉันอยู่ที่นี่
เช้าแล้ว ฉันอยู่ที่นี่
หนึ่งนาทีจับเวลาครับ
ฉันอยู่ที่นี่โอ้ยากเหรอครับโอ้ยตายแล้วตอบผิดข้อนี้ไปเป็นไก่ได้หรือเปล่า
โอ้ยชื่อไก่ก็ต้องรู้ภาษาไก่สิ
ปกติตอนเช้าจะได้ยินเสียงไก่ร้องนะฮะแต่บางทีบางตัวนะครับคุณผู้ชมครับพี่ตาครับ
ครับ
มันร้องทั้งวันเลยนะฮะบางคนกลับบ้านทำงานเช้าแล้วมานอนตอนเย็นนี่ต้องตื่นเพราะว่าไก่ร้องครับผมนี่เคยเลี้ยงไก่มาแล้วครับ
ใช่ข้างบ้านฉัน
กลางคืนมีครับเคยได้ยินฮะตีสองตีสามนี่มาแล้วครับ
เที่ยงคืนก็ร้องอีก เออ
ถ้าตามสัญชาตญาณสัตว์เนี่ยนะฮะผมว่าน่าจะบ่งบอกว่า
สัญชาตญาณของใครนะ
เหมือนสัตว์ครับ <laughs> ต้องหันไปทางนู้นนะครับ
สัญชาตญาณของไก่นั่นแหละบอกคุณพี่เข้าไป
คือเหมือนกับบอกว่านี่เป็นถิ่นของเราหรือว่าอาจจะร้องเรียกเรียกบอกเพศตรงข้าม
อืม
ให้รู้ถึงว่าตัวผู้อยู่ตรงนี้หรือว่าตัวเมียอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยนะฮะผมเดาว่า น่าจะบอกฉันอยู่ที่นี่เพราะว่าผมได้ยินเขาร้องตลอดเวลาครับพี่ตา
นี่ตัวเป็นคนแต่ใจเนี่ยรู้ใจสัตว์
ในใจมาทางนี้มากกว่านะ
ครับ
นี่คือสิ่งที่เรากำลังบอกข้อมูลไปทางคุณตุ้ยตุย
ใช่ครับอันนี้ฟันธง
อย่าให้ผิดแล้วกันเออมั่นใจอย่าให้ผิดนะ
ไปฟันทำไมอ่ะ
ไม่รู้เห็นเขาว่าฟันแล้วดูมั่นคง
เออแล้วธงขาดทุกทีตกลงแล้วก็ไปฟังคุณตุ้ยตุยว่าเขาคิดยังไงหลังจากนั้นคุณไก่ก็จะมาตัดสินใจเรื่องอะไรกอไก่ขอไก่แล้วแต่คุณนะสิบวินาทีคุณตุ้ยตุยครับเชิญครับ
นะ ฮะ ครับ
อาไก่คะถูกต้องแล้วค่ะเพราะว่าไก่ข้างบ้านอาตุ๋ยมันชอบขันตอนเวลาบ่ายๆอายังไปเดินไปด่ามาเลยว่าอย่าบ้าทำไมไม่ขันตอนเช้านี่มันบ่ายอยู่นางขันทั้งวันคุณอา
ไปแล้วไปแล้วพอแล้วพอแล้วสิบวิสิบวิ
อ๋อเห็นไหม มีม้ามายืนยันด้วยอย่างนั้นยิ่งมั่นใจใหญ่เลยครับพี่ตาครับ
เพราะฉะนั้นนี่ออกมาตรงกันอยู่ในขณะนี้
มั่นใจว่าฉันอยู่แค่นี้
เอานะฮะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหมายความว่าอะไรได้ยินเสียงไก่ก็ร้องอยู่ตลอดเวลาตอบว่าข้อ
ขอไข่ครับ
ฉันอยู่ที่นี่
ครับผม
นี่คือข้อที่หนึ่งจะผ่านได้หรือไม่มาดูผลเลยนะฮะคำตอบครับ
ผมว่า
ถูกต้องครับ เอาละ เอาละมา เราไม่อายแล้ว
เขาเลยรู้เลยว่าเราบ้าจี้
อุ้ย รอดตัวไป
นึกว่าจะได้แค่ข้อเดียวนึกว่าข้อแรกก็จอดแล้ว
เออใช้ได้
อ๋อ
โอ้
แล้วโอเคเราก็สามารถเป็นไก่ได้ต่อไปนะครับพี่
ย
เออแล้วชื่อไก่ด้วยไม่รู้เรื่องไก่นี่เสร็จเลย
ตาครับ
สิบข้อสบายๆอย่างนี้
เอาไว้ผ่านข้อสองก่อนอย่าคุยมากนักนางม้า
อ๋อเหรอ
เป็นอย่างนี้ครับถึงคบกันได้
เอาละมาดูนะฮะคำอธิบายครับเออีเอเอก็เป็นเสียงที่ไก่ตัวผู้ขันเพื่อบอกกับไก่ตัวเมียว่า I am here
อ๋อฮะ
here here ภาษาอังกฤษนะฮะ
อ๋อตกใจนึกว่า I am เป็นเป็นไอเฮียเป็นพูดภาษาจีน
ฉันอยู่ที่นี่ เป็น I here ที่เดินคลานๆไม่ใช่ในภาษาไทย I am here ฉันอยู่ที่นี่และบอกกับไก่ตัวอื่นว่านี่มันเขตของฉัน
อ๋อ อ๋
น่า
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย
ออย่าเข้ามา
มันจะส่งเสียงอยู่ตลอดเวลาแสดงว่าช่วงบ่ายหรือช่วงดึกอาจจะมีไก่ตัวอื่นมาด้วยหรือไม่ก็เรียกตัวเมียนะ
อ๋อเข้ามาฉันจับแกเป็นเมียหมดนะถึงแกจะเป็นตัวผู้ฉันจับแกทำเมียหมดเลยนะ
เออใช่อย่าเข้ามาแล้วกัน
อย่าเข้ามา
อ่านะข้อที่หนึ่งถูกต้องนะครับ ไปต่อไปเลยนะครับนี่คือข้อที่ สองครับอืมโอ้โหแหมเหมาะสำหรับเขาจริงๆตะกี้ก็เป็นเรื่องของไก่
อีกแล้วเหรอครับพี่ตาครับ
นะไก่สมพลก็ต้องเจอเรื่องไก่อันนี้ก็ต้องไก่สมพลครับเอาของมา
เอาของมา
เอาของมาออกมาเลยครับ จะดูอยู่ไกลๆจะลงไปดูใกล้ๆ
ฮะ
หนังสือสมบัติผู้ดี
ของหมายถึงว่าของที่ถือมาหรือว่าคนที่ถือมาครับของครับ
ก็เป็นคุณเออนี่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 
น้องมาจาก ของนี้นะครับ
อันนี้นะฮะอันนี้นะฮะ
สมบัติของผู้ดี ที่บ้านไม่มีสักเล่ม
เออเห็นไหม
ที่บ้านต้มให้กินเป็นประจำ
นี่มะแสบเธอควรจะมีเอาไว้ต้มกินเลยนะมะแกบนะ
ต้มกินเห็นไหมอาไก่ก็รู้ว่าต้มกิน
อ่าโอเคนี่คือหนังสือสมบัติผู้ดีครับท่านผู้ชมหนังสือแบบเรียนเก่าแก่ที่สอนให้นักเรียนรู้จักมารยาทของผู้ดีเป็นที่มาของสำนวนสมบัติผู้ดีหมายถึงมารยาทที่ดีนะฮะนอกจากสำนวนสมบัติผู้ดีแล้ว
ฮะ
ยังมีอีกสำนวนหนึ่งซึ่งเชื่อว่า ปัจจุบันนี้หลายๆคนบอกไม่เคยได้ยินเลยคือสำนวนอันนี้สมบัติผู้ดีนะ
ครับ
มันจะมีสมบัตินักเลง
ฮะ
สมบัตินักเลงไม่ค่อยคุ้นนะพี่ตาผมคุ้นแต่สมบัติเมธานี
<laughs> คือสมบัติสโลง
ฮะสมบัตินักเลงไม่เคยคุ้นเลยครับ
อุ้ยจะตอบได้ไหมเนี่ย
เมื่อไม่คุ้นถามเลยครับ
สมบัติ
ถามว่าสมบัตินักเลงหมายถึงอะไรครับ กอไก่ครับ มารยาท สาม
หืม
ขอไข่ครับเงินจากการพนันครับ
โห
หนึ่งนาทีจับเวลาครับ
เงินจากการพนัน
มารยาทสามสมบัติผู้ดีสมบัตินักเลงความจะเป็นนักเลง
สมบัติก็เงินไง
เงินจากการพนันคือผมเคยได้ยินคำว่านักเลงนี่จริงๆเขามีเกียรติเขามีศักดิ์ศรีเขาเท่เขาถึงจะยกย่องให้เป็นนักเลง
นักเลงไม่ใช่คนชั่วอย่างนี้ไหมเป็นว่า
ไม่ใช่คนชั่วครับเป็นคนเท่มีศักดิ์ศรีมีเกียรตินะครับ
อ่า
นักเลงไม่ใช่กุ้ย
นักเลงเนี่ยมีเกียรติมีศักดิ์ศรีผมคิดว่าเขาไม่น่าจะเกี่ยวกับมารยาทสาม
กล้าทุ่มกล้าพนันแม่ครับว้ายว้ายว้าย
ผมว่าสามน่าจะตัดทิ้งสามน่าจะให้ผมคนเดียว <laughs> อย่างนี้อันนี้ขอรับไว้
ซามนี่คือกุ้ย
แต่นักเลงปกติมารยาทเขาจะซามไหมแต่ว่าเกลียดเขาได้แต่ว่าเขาว่าอย่างนี้เหรอ
เกลียดเขาได้แต่ไอ้ไอ้ไอ้ซามนั้นอาจจะดูดูเออดูเหมือนนักเลงเหมือนไอ้โหไอ้โฉเลยครับฟักหอยว่ะฟักหยอยโหฟักคักผมไม่ไงอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเขามีเกียรติเขามีศักดิ์ศรีเขาเท่เขาเลยถึงเป็นนักเลง
ไม่ได้มีความรู้อะไรหรอก
ขอไข่แล้วกันขอไข่
หนักไปทางนี้อยู่นะ
ฮะ
อ่านี่ส่งข้อมูลไปทางคุณตุ้ยเขาข้างบน
มาแกลบมาแกลบช่วยหน่อยสิมาแกลบ
อ่าดูว่าข้างบนจะว่าไงมาหนึ่งข้อผ่านไปแล้วนะนี่คือข้อที่สองคุณตุ้ยครับสิบนาทีเชิญครับ
มาแกบเร็ว
ขอไข่อาไก่มั่นใจไปเลยนักเลงคือคนใจกว้างกล้าได้กล้าเสียกล้าทุ่มกล้าพนันส่วนไอ้พวกมารยาทสามเขาเรียกว่ากุ้ยเข้าใจไหม
เออ
แต่ฉันน่ะสมบัติผู้ดีเข้าใจไหม
เออโอ้ย
โอ้ย
ดูจากท่าทางก็รู้นะครับพี่ตาครับว่าเขาสมบัติผู้ดีมากจากการพูด
เขาเครียดอะไรหรือเปล่าเนี่ยเขาลุยเต็มที่เลยสมบัติผู้ดีเขาออกมาใหญ่เลยอ่ะออกมาตรงกัน
โมโหอะไรอยู่หรือเปล่า ครับงั้นยิ่งมั่นใจว่าเป็นขอไข่ครับ
นะ เพราะฉะนั้นสมบัตินักเลงหมายถึงข้อตอบว่า
ขอไข่เงินจากการพนันครับผม
ตอบมาแล้วนะฮะดูว่าจะผ่านข้อที่สองได้หรือไม่ผลครับคำตอบนะครับ
ช่วงนี้เลยพี่ครับผมสะดุ้งไปทุกตอน
เอ
ครับพี่ตาครับ
อ
อยากเปลี่ยนแต่แล้วบอกไม่ทัน
เลยครับ ผมบาจี้นะครับ
อุ้ยผมมันมากเลย ถูกต้องนะครับ เออ แม่ยิ่งโจโจโจโอ้โหขาเหอะโอ้โหมือ
ขอท่าดีกะโหลกสิท่าดีกะโหลก อันนี้แหละฮะแถวนางเลิ้งฮะ
เออใช้ซื้อหรือขุดเอา
ไม่ให้แกวิ่งหนีออกมาจากจ็อกกี้ฮะ
อี คุณปัญญาคะ
อะไรครับ มาคุณแม่อาจารย์แม่มาแล้ว
ถามว่าขุดดินมาจากไหนเหรอคะ
ไอ้ทำไมอาจารย์แม่มา
อาจารย์แม่มา
ดินมีความรู้ทางด้านภาษาไทยนะคะ
โทษโทษครับอาจารย์แม่โทษครับโทษครับโทษครับ
แม่สวัสดีสวัสดี
นะคะ
โอ้โห
อาจารย์แม่ทำไมไม่เห็นนานทำไมโหนกแก้มอาจารย์แม่ใหญ่มากเลยล่ะฮะ อาจารย์แม่
กล้องไม่ดีป่ะเนี่ย
อยากจะกระโดดเอาขาหน้าไปกระทืบจังเลยนะคะ
อ่ะอธิบายความอย่างนี้ครับท่านผู้ชม
โอ
สมบัตินักเลงเป็นสำนวนเก่าแก่หมายถึงทรัพย์สินที่ได้มาจากการพนันและอาจจะยังหมายถึงทรัพย์สมบัติที่ไม่ยั่งยืนนะเพราะเงินจากการพนันได้มาง่ายก็เสียง่ายนะฮะเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้เป็นสำนวนที่ไม่นิยมใช้แล้วนะเพราะฉะนั้นสมบัตินักเลงก็คือทรัพย์สมบัติของผู้ที่เป็นนักเลงก็คือส่วนใหญ่ก็คือได้มาจากการพนันแต่วิเคราะห์มาใช้ได้ดีรู้ไม่ลึกซึ้งแต่ตัดข้อที่ไม่ใช่ที่สุดออกไป
้ ครับ อ๋อ ใช่ครับ
รอดตัวมาได้นะฮะสองข้อแล้วนะครับถูกต้องนะครับ
เย้ ดีใจจังเลยได้อยู่ยาวขึ้น
โอ้โห มีไก่นะมาจับคู่กับม้านี่เสร็จเขาเลยนะเนี่ยแม่เสร็จเลยเอ๊ะคุณไก่มีคอนเสิร์ตอะไรคอนเสิร์ต
ฮะ ผ่านสองข้อแล้ว คอนเสิร์ตครับกำลังจะมีวันที่ สิบสอง ธันวาคมนี้ที่ Impact Arena เมืองทองครับผม
โอ้ยใกล้ๆนี้แล้วนี่ อ้าวอีกไม่กี่วันอาทิตย์หน้านี้แล้วเออ
ครับชื่อคอนเสิร์ต Be My Guest Most Wanted The Famous Comedy Concert ก็จะมี สิบสาม ศิลปินก็จะมีพี่ตุ๊กยานีมีพี่ตุ๊กวิยดาคุณอุ้ยรวิวรรณพี่ตั้มสมประสงค์พี่จุ๋มนรีกระจ่าง
ที่เขาบอกว่า รอคอยกันเลยเนี่ยนะใช่ไหม
ครับผม
แห่งปีคือนี่ Be My Guest นี่ใช่ไหมฮะ
ครับไปดูนะครับสนุกแน่นอน
สิบสามชีวิต
สิบสาม ชีวิตครับรับรองร้องเพลงกันเพราะเฮฮากันแน่นอน
โอ้โห ย อีตามัดแปลจะไปดูด้วยไหมเนี่ย
ไปค่ะ
โอ้ต้องเอาไปแน่นอนนะต้องเอาไปนะฮะเอาไปเป็นหน้าม้าครับ
สิบสอง
สิบสองธันวาคมนี้ที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับขอเรียนเชิญนะครับ
อ่ะโอเคไปดูกันนะฮะสองข้อไปแล้วครับไปต่อไปเลยนะครับนี่คือข้อ
ค่ะ
ครับ
ที่ สาม ก็ไปอย่างเงี้ยหลายๆคู่นะแป๊บเดียวแจ็คพอตแตก ฟังเสียงเพลงบ้างดีกว่า
ครับ
ฟังให้สบายใจหรือว่าเครียดก็ไม่ทราบแล้วเดี๋ยวเขาจะมาถามกันนะฮะอ้าวขอเพลงมาครับ
หอบฟางหอบฟางไปไหน ทำไมถึงชอบหอบฟาง
หอบกันจริงจริงจังจัง
หอบกันจริงจริงจังจังหอบกันรุงรังหอบฟาง
เต้าแนวแนวแนวเต้าแนวแนวแนว
โอ้โหมีลงให้ด้วยลงดนตรีให้ด้วย ฟังอยู่ตลอดและก็น่าจะใช้ตลอดแล้วก็พูดคุยอยู่ตลอดบ้าหอบฟาง
ครับ
สำนวนนี้ มีที่มาตั้งแต่สมัยนู้น เห็นไหม
โอ้ไกลมากเลยนะฮะ
อยุธยานู่นแน่
โอ้อยุธยานะครับ
โอ้สมัยอยุธยาเลยนะฮะแต่สมัยอยุธยาที่เป็นต้นกำเนิดเรื่องราวของคำว่าบ้าหอบฟางนี้ไม่ได้หมายถึงการหิ้วของพรุงพรังแต่ใช้หมายถึงคนครับคนประเภทหนึ่งถามว่าในสมัยอยุธยาซึ่งก็เป็นคำที่เริ่มต้นคำว่าบ้าหอบฟางนี้ใช้เรียกคนแบบไหนครับ
ครับ
ยังไม่เกิดอ่ะ
กอไก่ครับคนโลภ ขอไข่ครับคนขยันครับ
อ
หนึ่งนาทีนะครับ
ืม
จับเวลาครับ
สมัยนี้ก็จะเหมือนคนหอบนู่นหอบนี่อู้จะบ้าหอบฟางกันไปถึงไหนจะเอานู่นเอานี่
คุณเป็น อืม
ถ้าสมัยอยุธยาคนขยันหอบนู่นหอบนี่ดูขยันจังเลย หอบทำไมต้องขยันแล้วหอบ ขยันก็เลยหอบ เหนื่อย
ไม่ได้หอบแบบนั้นโอ๊ยไม่มีความรู้เลย
เหนื่อยโอ้ยเหนื่อยเหนื่อยฉันหอบหอบมาก็เลยกลายเป็นฮิปฮอป
เออ ฮิปฮอป
หอบฟ้าหอบฟางไปไหนทำไมถึงต้องหอบฟาง
อ่ะ อ่า
มันจะจอดที่ข้อนี้แล้วล่ะ
พี่ตาครับผมว่าไอ้บ้าหอบฟางสมัยปัจจุบันก็ยังเหมือนแบบอยากได้นู่นอยากได้นี่หอบไปนู่นหอบไปนี่สุดท้ายแล้วก็ต้องตายเหมือนกันทั้งคู่รู้จะหอบไปได้แค่ไหน
อืม
โลภ
ก็อาจจะมีความใกล้เคียงกับสมัยก่อน ผมขอ ไม่มั่นใจนะมะแกลบนะ
เออดีบอกงี้ชัดๆ
ประมาณสักเจ็ดสิบห้าจุดสองหนึ่งศูนย์นะ คนโลภครับขอเลือกกอไก่ครับ
ในใจหนักกว่าทางนี้
คนขยันจะไปว่าเขาบ้าเหรอ
นะอ้าวไปฟังคุณม้า
ฮะมะแกลบว่าไงดีมะแกลบ
มาแกลบ สิบวินาทีนะฮะข้อมูลส่งมาดีมากเลยสองข้อแล้วนะฮะข้อนี้ครับมาครับ
คุณอาไก่ต้องเป็นคนโลภเราจะไปว่าคนขยันว่าคนบ้าได้ยังไงล่ะคนขยันก็โกรธอะสิถึงแม้ว่าฉันจะเกิดในกรุงรัตนโกสินทร์ไม่เกิดทันกรุงศรีอยุธยาคนแก่ที่สุดที่ฉันก็รู้จักก็เกิดในรัตนโกสินทร์ไม่ทันอายุ
ฉันชอบตรงนี้แหละ
กันอยู่ตรงกันอยู่
ตรงกันอยู่น่าจะเป็นกอไก่ครับอย่างนั้นนะครับ
อืม ตกลงมั่นใจนะสมัยอยุธยานะฮะกำเนิดคำว่าบ้าหอบฟางแล้วสิ่งนั้นเวลานั้นเขาใช้เรียกคนคนแบบไหนตอบว่าข้อ
กอไก่ครับ
นี่คือข้อที่สาม
ไม่แล้วเหรอครับ ไม่ชอบตอบนี้เลยครับพร้อมแล้วครับมา
คำตอบนะครับ
ครับผมโอ้ย
ก็จริงบอกว่ากี่ข้อพอนะ
ฮะสักสี่ข้อครึ่งก็พอแล้วครับ
แต่นี่มันสองเองดี
ฮะสองเองสามครับอ๋ออันนี้จะอยู่ถึงสามหรือเปล่าไม่
ดูดีๆนะครับ
ไม่มั่นใจหน่อย
มันมั่นใจสุดๆเลยอ่ะแล้วมันตรงกันด้วยอ่ะ
ครับมั่นใจครับ ฮะแต่ผมไม่ชอบท่านี้เลยครับ ผมจะตามไปด้วยอะไรครับ อะไรครับอะไรครับทำไมครับ
ถูกต้องนะครับ
เห็นไหม เพราะคุณอาแท้ๆอาไก่
โอ้โหใช้ได้ใช้ได้
ใช่ไหมภาษาไทยคำที่เป็นสำนวนภาษา
เอาใครมาอีกเนี่ย
คุณโซเฟีย
ไทย ชอเฟียเองเนี่ยเรียนภาษาไทยเก่งมากถ้าเรื่องภาษาไทยให้ถามชอเฟีย
อาคุณโซเฟีย
เพราะชอเฟียได้รับรางวัลนะคะ
รางวัลอะไรฮะ
รางวัลพิธีกรภาษาไทยยอดเยี่ยมนะคะที่ใช้ภาษาไทยดีเด่นเพราะฉะนั้นบ้านของฟังนี่ก็จริงๆต้องชื่อชอเฟีย
อ่าคุณโซ อาจารย์แม่ครับคุณโซเฟียพูดภาษาไทยชัดไหมครับ
แม้ถึงแม้ว่าจะไม่ชัดกริบนะคะเหมือนกับคุณปัญญานะคะแต่ถือว่าพูดได้ดีค่ะ
อ๋อยอมนะ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นคุณโซเฟียแบบอาจารย์แม่ล่ะครับ
อ๋อ
เอ่อชอเฟียคิดว่านะคะก็คงจะเป็นแบบนี้นะคะ
เออได้แฮะได้แฮะ
ทำได้ทำได้
เออได้แฮะ
โอ้ขอบคุณมากครับคุณ
ค่ะค่ะ
อย่างนี้ครับมาอธิบายความครับบ้าหอบฟางนะเป็นสำนวนเก่าแก่พบในกฎหมายลักษณะมรดกสมัยพระเจ้าปราสาททองนำมาเปรียบเทียบกับคนที่บ้าแย่งสมบัติการเหมือนกับคนบ้าหอบฟางนะเรื่องราวมรดกอุ้ยอันนี้ก็จะเอาพี่น้องก็เอาเอาเนี่ยนะไม่รู้จะหอบผลไม่ทำไมกันนะซึ่งขุนวิจิตรมาตราสันนิษฐานว่าแต่เดิมสำนวนบ้าหอบฟางหมายถึงคนโลภแย่งมรดกกันก่อนแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นใช้หมายถึงคนที่ชอบหิ้วของพรุงพรังแต่ถือว่าวิเคราะห์มาได้ดีสามข้อนี้แม่นเปี้ยเปี้ยเปี้ยเลยนะเนี่ย
ตู่ ยังใช้ได้อยู่นะ
อืมใช้ได้อยู่นะครับถูกต้องนะครับ
ขอบคุณครับ
ไปได้ดีไปได้ดี